คะ ต้นแค่ฝ่ามือป้าโมนาซื้อมาสองต้น อันนี้คือผักอีตูอ่ะ ผักที่ไม่รู้นะ โมนาเรียกผิดเรียกถูก ผักที่มันกินกับขนมจีนน่ะ ผักที่มันกินกับขนมจีน ผักที่เขาใส่ในไอ้นี่อ่ะ อ่า อะไรนะ หมกหน่อไม้ เออ นะคะ เนาะ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นดอกไม้ นี่ อันนี้ป้าโมนาก็ซื้อมาใหม่ แต่ปีนี้ป้าโมนาจะปลูกในกระถาง ไม่ปลูกลงดินนะคะ เพราะว่าไม่อยากให้เขาโตมาก มองหน้าเหมือนอยากจะให้เราช่วยทำงาน ทุกคนแป๊บนึงนะคะ ป้าโมนาขอช่วยลุงทำงานแป๊บนึง ขอช่วยลุงทำงานแป๊บนึง วัวไปเยี่ยม
Der ruller snor den på den ene der.
โอเค คุณอินค่ะ ลุงให้พันต้นไม้ ให้พันไอ้นี่หญ้า เดี๋ยวโมนาจะพาเข้าไปดูลุงนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยเนาะ โมนาช่วยลุงทำงานตรงนี้แป๊บนึง เดี๋ยวโมนาจะพาเข้าไปดูลุงใกล้ๆนะคะ เก็บเหล็กให้ลุงก่อน โมนาจะพาไปดูลุงพรวนดินนะคะ เสียงดังหน่อยนะ ถอยได้ด้วย รถลุงถอยได้ด้วย